สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่ที่เลขวิ่งนะครับเป็นวิ่งบนนะครับมีให้ด้วยกันสองเลข วันที่ผ่านมานะครับ สิบหกพฤศจิกายนให้ไว้คือเลขหนึ่งกับเลขห้า ผลวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนรางวัลที่หนึ่งออก สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าเลขท้ายสองตัวสามเจ็ด บนนะครับก็คือหลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยบน สามเลขนี้นะครับสามารถเข้าได้หมดนะครับเลขที่ให้ไป ตัวที่เข้ามานะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้าหลักร้อย แล้วก็มีเลขห้าอีกหนึ่งตัวนะครับเลขห้าเข้าหลัก หน่วยบน ก็เข้าครบทั้งสองเลขเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ก็มาใช้กันต่อนะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆเลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ วิ่งบน มีให้ด้วยกันสองเลขนะครับ จากสถิตินะครับก็เข้ามาด้วยกันสิบสองงวด สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกสี่ สี่หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกสองตัวก็จะได้สองเลขนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับหางวดวันที่สิบหกตุลาคม ใช้ผลวันที่หนึ่งตุลาเป็นตัวตั้งรางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด เก้าบวกเก้า บวกเจ็ด บวกเจ็ด เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สามสิบสองนะครับก็ใช้เลขสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง ตัวแรกนะครับ แล้วก็สองนะครับบวกกับสี่คงที่ได้หก สิบหกตุลานะครับให้ไว้สองเลขก็เป็นเลขสองกับเลข ไปดูผลกัน รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก ก็เข้ามาเป็นเลขหกนะครับที่เข้ามาเลขหกเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับ วันนี้ออกเบิ้ลออกหามนะครับ เข้าหลักร้อย หลักเกาะ หน่วยบน ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกเลขท้ายสองตัวหก หนึ่ง หกบวกหก บวกหกบวกหนึ่ง หกบวกหก สิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า ใช้เลขเก้านะครับไปบวกกับเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่สิบสาม วันนี้ให้ไว้เป็นเลขเก้ากับเลขสามนะครับหนึ่งพฤศจิกายน ผลวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับรางวัลที่หนึ่งออกสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดเลขท้ายสองตัวแปด เจ็ด ก็เข้ามาเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้าเข้าสิบบน ถูกต้องนะครับ งวดที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับหางวดนี้ใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดเลขท้ายสองตัวแปด เจ็ด แปดบวกแปด บวกแปดบวกเจ็ด แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ดก็ใช้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกห้า บวกศูนย์นะครับไม่ใช่บวกห้า หนึ่งบวกศูนย์คงที่ได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับได้ห้า หนึ่งกับห้านะครับงวดนี้ ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรมีหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่นะครับบวกศูนย์กับบวกสี่ ผลวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับรางวัลที่หนึ่งออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าเลขท้ายสองตัวสามเจ็ด เข้าเลขหนึ่งหลักร้อยนะครับ แล้วก็เลขห้า หน่วยบน วันนี้เข้า สองเลขนะครับเข้ามาสองหลัก มาดูสถิติของสูตรนี้กันนะครับสิบสองงวดนะครับงวดไหนได้เลขอะไรกันบ้างนะครับดูจากตรงนี้กันได้ มาใช้กันต่อนะครับหนึ่งธันวาคมนะครับหางวดนี้ใช้วันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าเลขท้ายสองตัวสามเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่ง บวกสามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสองนะครับ ใช้เลขสอง สองไปบวกกับเลขคงที่ตัวแรกเลขศูนย์นะครับสองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สอง บวกสี่คงที่ได้หก ได้ครบแล้วนะครับสองเลขนี้นะ สรุปนะครับ วิ่งบนนะครับ สองเลข งวดประจำที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ได้เลขสองกับเลขหกนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อน ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ